สวัสดีครับ วันนี้ Mancook นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาทำอาหารนะ วันนี้เราจะมารีวิว
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ลูกค้า เรายังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนะฮะก็วันนี้เห็นเขากินอะไรนะ หูอะไรวะอาจารย์ หูหมูเสวย
หมูเสวยเออ
หูเสวย หูหมู หูหมูหูโอ้ย หูหมูเสวยนะฮะ
ครับผม
เราก็เลยอยากกินมั่งเราก็สั่งมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามากินกับอะไรดีกว่า กินกับส้มตำดีกว่าไหม
ส้มตำก็อร่อยนะ
โอเคโอเคงั้นไปไปไปเตรียมของ let's go มาแล้วนี่
ไป
เราสั่งมาแล้วนะฮะมันเป็นก้อนๆแบบนี้เลยอาจารย์ดูดิ
อุ้ย ว้าว มันเหมือนแหนมอ่ะ
มันเหมือนแหนมเลยข้างในนะมันคือหูหมูเว้ยเนี่ยมาลองนะฮะเขาบอกว่าให้แช่เย็นก่อนเอามารับประทานนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำตอนมันแข็งๆใช่ป่ะมันก็จะแตกออกมาเป็นหูหมู มันจะไม่เป็นแผ่นๆอ่ะเข้าใจป่ะ กลิ่นมันเหมือนนี่เลยอ่ะ
ขาหมูป่ะ
เหมือนพะโล้เลยเหมือนขาหมูเลยอาจารย์ขออนุญาตนะฮะ
กินเลย
ยังเนี่ยดูดิ กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ นี่มันเหมือนในทีวีเลยอ่ะดูดิดูดิมันต้องให้มันแข็งๆนะครับเขาบอกว่าให้ไปแช่เย็นก่อนนะครับชั่วโมงครึ่งก่อนเอาออกมารับประทานนะฮะเพราะว่าถ้าไม่แช่เย็นใช่ป่ะหูมันจะพองเลยมันหอมมากเลยนะ
โอ้ บานออก
อ่ะไปสั่งกันเองเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้นะครับวันนี้เจ้านี้เขาคนกินเยอะนะครับคนรีวิวเยอะมากเลยนะเห็นเขากินแหละก็เลยอยากกินมั่ง
มันดูกรุบกรุบนะดูน่ากิน
นะมันแลดูกรึบๆนะท่าน ขออนุญาตนะ
เป็นไงฮะ
มันนุ่มมากมันกรุบๆอยู่ในปากนะฮะแล้วก็อารมณ์ขาหมูเลยแต่ว่ามันเป็นหูหมู
กลิ่นพะโล้
กลิ่นมะโล้ชัดเจนมาก เขาแถมน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับนี่
อ๋อ
เห็นไหมหนึ่งอันเนี่ยเขาแถมมาให้หนึ่งนี้เราซื้อมา3 อันเขาเลยให้มา3 อัน
สุดยอด
ยอดนะ เขาบอกว่าให้ลองจิ้มกินกับของเขาดูก่อนนะฮะ
เอาเลย
เฮ้ย มันหอมมากเลยนะ
อืม
ได้อ่ะ มันกรุบๆเว้ยมันพูดไม่ถูกอ่ะบิวมันก็เหมือนเรากินหูหมูแต่ว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นพะโล้กลิ่นแบบมันมีความหวานมีความเค็มเข้ามาแทรกนิดนึงเดี๋ยวเราไปกินกับส้มตำดูมันจะเข้ากันหรือเปล่าโอเคไป มาแล้วนี่กินกับส้มตำนะครับ ผมล้างมือแล้วนะครับ ไม่กินมือไม่ได้ดิจานมันไม่ใช่อ่ะ
มา แซ่บไหม
เข้ากันสุดๆอร่อยอร่อย
โอ้โหมีข้าวเหนียวโผล่มาด้วย
ง่ายพกข้าวเหนียวมาด้วย จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะ
อันนี้ส้มตำอะไรครับ
ปูปลาร้าครับ
ปูปลาร้า
มันหนึบหนึบอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะนึกว่าจะมีกลิ่นเว้ยไม่มีแล้วครับไม่มีกลิ่นหรอก
ไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่มีกลิ่น
โควิดปะเนี่ย
ไม่ใช่ยังได้กินได้รสชาติอยู่ เดี๋ยวเรากล้องมากินอีก2อันนะครับอันนี้มันกล้องไม่กินปลาร้า
กินไม่ได้
ไม่กินปลาร้าจริงเหรอ
ไม่เคยกินครับ
เกิดมานี่จานไม่ได้เรื่องเลย ฟินอ่ะเราคิดถึงตัวจีนเลยเขาน่าจะไปตุ๋นก่อนผมว่านะ
อืมใช่ตุ๋นพะโล้ป่ะ
ไปตุ๋นจนนุ่มเลยเนี่ยอร่อย
อันนี้เรากินอย่างเดียวนะครับ
มันก็ส้มตำสุดยอดเลย น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะครับมันตัดกันพอดีเลยโอเคนะครับแนะนำเลยให้กินน้ำจิ้มเขานะเห็นเขารีวิวกันเยอะมากเลยนะก็เลยอยากกินแบบว่าสั่งที่ไหนก็เลยไปค้นหาในเน็ตนะครับชื่ออะไรนะ
นี่ครับนี่ครับ
นะ ขาหมูเสวยอาเปเอ้ยอาเปาขาหมูเสวยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเก็บไว้ได้ถึง2 เดือนนะครับถ้าเราไม่กินนะครับหมายถึงว่าช่องฟิตนะไม่ใช่เอาออกมาไว้ข้างนอกไม่ได้นะมันเน่าตั้งแต่3 วันแรกเลยนะเขาบอกว่าทานแบบเย็นนำออกจากช่องฟิตอ่ะวางไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็เอามาหั่นทานนะฮะไม่ใช่แข็งโป๊กแล้วมาหั่นทานไม่ได้นะเหมือนเรากินน้ำแข็งใสเลยนะรสขาหมูนะ อาเปาขาหมูเสวยครับไปลอง โอเคผ่านเลยสุดยอดบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าผมมาก็นี้เหรอ สุดยอด ครับ